สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆมื้อนี้สาวไทยสิมาล้างน้องสาวล้างน้องสาว นี่พ่อใหญ่กำลังทำการจ่ายตังค่าเข้ามาดูว่าเพิ่นจ่ายตังจังใดเนาะพี่น้องจ้าเพิ่นก็มีการมาจ่ายเงินกดนี่ตามนี่เพิ่นก็ซื้อนี่แล้วเดี๋ยวออกไปกันเพิ่นสิ นี่พี่น้องพื้นที่เพิ่นนี่เพิ่นก็ผู้ใดสิมาก็มาล้าง ไม่มีพนักงานล้างล้างเองจ้าหยอดเหรียญล้างเลย เพิ่นก็สิตกก๊อกล็อกออกมานี่เวลาเขาจ่ายเงินแล้วพี่น้องจ้า ยอ โอ้ย ปะคุดเหียพะนะว่า Vi prova. Kanske det är redan gjort.
Jag vet inte.
มาที่นี่เฮาก็สิมานี่พี่น้องบาดนี้ นี่มันก็จะมีแบบว่า เอาอันพวกไขมันอีหยังออก แล้วก็เอาเป็นพวกแมง แล้วก็ล้างข้างไอ้ล้างพวกสิ่งสกปรกออก แล้วก็มี พี่น้อง แล้วก็ที่ Du har bara skumtvätt.
Ja. Så där då.
Nu! มันก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> เอาได้พนักงานล้างรถใหม่แล้ว มันก็มีน้ำองน้ำอุ่น น้ำเย็นน้ำอุ่น ล้างเข้าไปล้างแต่ข้างนอกแล้วพี่น้องจ้าถ้าข้างในก็เฮาก็ล้างเองหรือว่าจ้างบริษัทล้างเนาะค่ะเนาะถ้าไผขี้คร้านจ้างบริษัทค่ะ เปียกเบิด <laughs> Kanske vi måste stänga av där borta. เสร็จแล้วพี่น้องจ๋า สวยงาม งามแล้วบาดนี้พี่น้อง เกลี้ยงไม่ลอย โอเค ได้ส่ำนี้ก็เอาไปล้างทางนอกมันซื่อๆ ทางในล้างเองพี่น้องจ๋า ไปละ